หนึ่งในนั้นว่ากันว่าเป็นคนที่มีรายชื่อเป็นตัวเต็งที่จะเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปของรัฐบาลชุดนี้ด้วยซ้ำไป ที่ยื่นฟ้องเมื่อวานเนี่ยใกล้จะครบหมดอายุความ ยี่สิบ ปี ข้อหาหนักร่วมกันฆ่าผู้อื่น ยกฟ้องจำเลยสองคนจากทั้งหมดเก้าคนที่ถูกยื่นฟ้องเมื่อวานนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลจังหวัดนราธิวาสนัดฟังคำสั่งว่าจะรับฟ้องคดีสลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกือบ ยี่สิบ ปี จนเป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิต แปดสิบห้า รายคดีนี้สืบเนื่องจากกรณีที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ตากใบกับผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบแปด คน แต่งทนายความ ยื่นฟ้องเป็นคดีกับผู้เกี่ยวข้อง เก้า คน ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น ตามมาตรา สองแปดแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญาและข้อหาอื่นๆครับ ต่อมาศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องจำเลยรวม เจ็ด คนครับ จากทั้งหมดที่โจรที่โจทก์ฟ้องเนี่ย เก้า คนตำแหน่งสำคัญสำคัญเลยนะครับ จำเลยที่หนึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคสี่ในขณะนั้นครับ จำเลยที่สามอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าหรือพลรห้าในขณะนั้นนะครับ คือตำแหน่งใหญ่ทางทหารทั้งสิ้น จำเลยที่สี่นั้นอดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าในขณะนั้นครับ จำเลยที่ห้าเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าในขณะนั้น จำเลยที่หกอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตากใบในขณะนั้นนะครับ ตำรวจทหาร คนสำคัญสำคัญที่มีความรับผิดชอบเรื่องภาคใต้ในขณะนั้นกลายเป็นจำเลยหมด อีกคนหนึ่งจำเลยที่แปดครับ เป็นรองผู้อำนวยการกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นด้วยครับ นี่ก็คือฝ่ายปกครองก็โดนด้วย จำเลยที่เก้าผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในขณะนั้น ฉะนั้นทั้งแม่ทัพภาคสี่ขณะนั้นทั้งผู้ว่าทั้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าในขณะนั้น รวมไปถึงนายตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้เลยครับ มีทีมกฎหมายที่รวมตัวกันต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก และคิดดูสิครับว่าใช้เวลา ยี่สิบ ปีเกือบจะหมดอายุความไปด้วย ถ้าช้าไปกว่านี้อีกหน่อยนี่หมดอายุความเลยจำเลยที่สองเป็นอดีตรองแม่ทัพภาคสี่ในขณะนั้นกับจำเลยที่เจ็ดอดีตรองผู้กำกับการสถานีภูธรปะตากใบขณะนั้น ด้านพันเอกเอกฤทธิ์ ชอบชมผลชอบชูผลโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พูดหลังจากที่ศาลรับฟ้องคดีตากใบว่าต้องให้คดีเดินไปตามกระบวนการทางกฎหมายไม่ก้าวก่าย ไม่ชี้นำ แต่ให้ต่อสู้ตามกระบวนการ ปัจจุบันทุกท่านที่ถูกฟ้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานแล้วในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดเกษียณอายุหมดแล้วด้วยนะครับ จำเลยที่หนึ่งเนี่ย คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี ยศขณะนั้นเป็นพลโท จำเลยที่หนึ่งที่ศาลรับฟ้องคดีตากใบเนี่ยอดีตแม่ทัพภาคสี่ วันนี้พลเอกพิสารเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ มีชื่อลุ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับหนึ่งในแคนดิเดตด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรี แพทองธารนี่แหละชุดนี้ แต่ว่ามีแคนดิเดตหลายคนมีชื่อที่ปรากฏหลายคนว่าอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ตอนนี้นายกแพทองธารกำลังจัดครม.พิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี พลเอกพิเศษเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นเก้า พิสาร พลเอกพิสารครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นเก้าแต่สนิทสนมกับอดีตนายกทักษิณชินวัตร เพราะเป็นคนเหนือด้วยกัน สำนักข่าวอิสรา ไป เอารายละเอียดของ เรื่องราวนี้ที่น่าสนใจมา พลเอกพิสารเคยเรียนโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยด้วยกันถือเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ใกล้ชิดกันมาก ทำให้พลเอกพิสารลงสนามการเมืองหลังเกษียณกับพรรคของ คุณทักษิณมาตลอด สำนักข่าว อิสระบอกว่ารายละเอียดเกี่ยวกับคดีตากใบที่ยื่นฟ้องเองเป็นการฟ้องเองของครอบครัวผู้เสียหายด้วยนะครับ มี เนื้อหาที่น่าสนใจมากเพราะว่าติดตามกันมายาวนานทีเดียวครับ คดี ตากใบเนี่ยจะหมดอายุความวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้นะครับ เกิดเหตุมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ตุลาปี สองห้าสี่เจ็ด ทีมทนายความ จากมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมมูลนิธิผสานวัฒนธรรม และศูนย์นิติธรรมสมานฉันท์ เป็นทีมนักกฎหมายที่ทำงานหนักมาตลอดเลย เพราะว่าเป็นงานที่ต้องลงรายละเอียด และการฟ้องครั้งนี้จำเลยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และพลาดไม่ได้ จึง ใช้เวลายาวนานถึงขณะนี้ และถ้าหากช้าไปอีกนิดเนี่ยเผลอๆจะหมดอายุซะก่อน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากเลยครับว่าการทำงานนั้นมีรายละเอียดที่ต้องดูไม่พลาดดูอย่างรอบคอบอย่างไรบ้าง นี่เป็นตัวอย่างคดีเลยนะครับ เพราะว่านานๆทีครับ เราจะเห็นว่าญาติพี่น้องฟ้องเอง การที่ญาติพี่น้องฟ้องเองก็ไม่ง่าย เพราะจะเจอกับแรงกดดันอย่างไร ต้องเผชิญกับแรงกดดันที่มาจากฝ่ายต่างๆ ผู้มีอำนาจ หรือการหาข้อมูล การทำให้เกิดความชัดเจนในการฟ้องว่าเข้ากับประเด็นกฎหมายข้อไหนอย่างไรเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ท้าทายทั้งสิ้นแต่มันจะเป็นคดีตัวอย่างครับ เป็นคดีตัวอย่างที่จะนำไปสู่การพิสูจน์แล้วว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะปล่อยปละละเลยไปได้ไม่ได้ เมื่อทางการอัยการเองไม่สั่งฟ้อง ทีมทนายความที่เห็นอยู่นี้นะครับ ทีมทนายความและก็ทนายที่ช่วยกันทำคดียื่นฟ้องให้ชาวตากใบผู้เสียหายนี่เลยครับ ทีมทนายนี้มาจากมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม มูลนิธิผสานวัฒนธรรมและศูนย์นิติธรรม สมานฉันท์จังหวัดชายแดนภาคใต้สภาทนายความ เตรียมก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเดินทางไปยื่นที่ศาลนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เมื่อ สองสาม เดือนก่อน ตอนที่ยื่นฟ้องเนี่ยยื่นฟ้องยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐจำนวน เก้า คน ที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมากในระหว่างการขนย้ายหลังจากถูกจับกุมในเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบที่นราธิวาส ยี่สิบห้า ตุลาปี สี่เจ็ด ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ เก้า คนนี้เนี่ยทีมทนายความตั้งข้อหาอย่างนี้ครับว่ามีการหน่วงเหนี่ยวกักขัง เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า และมาตรา สามร้อยสิบ การฆ่าผู้อื่นและกระทำในลักษณะที่โหดร้ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด และ สองแปดเก้า วงเล็บ ห้า และยังเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดผลเสียหายต่อผู้อื่นเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด โดยมีผู้เสียหายและก็ญาติผู้ตายส่วนหนึ่งร่วมกันเป็นโจทก์มอบหมายให้ทีมทนายความทำคดี การฟ้องร้องดำเนินคดีครั้งนี้เป็นการกระทำเพื่อแสวงหาความยุติธรรมให้กับผู้ตายโดยไม่ได้หวังผลเรียกร้องค่าเสียหายใดๆนะครับ ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายด้วยต้องการความยุติธรรมเท่านั้น ประวัติศาสตร์ต้องจารึก และจะต้องความยุติธรรมต้องปรากฏ ก่อนหน้านี้มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษย ชนสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินคดี อันควรมี เนื่องจากการสลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบ ที่ว่านี้ และกมธ.กรรมาธิการสภาเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยการเรียกเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไปชี้แจง จากข้อมูลที่มีการชี้แจงต่อกรรมาธิการเนี่ยปรากฏว่า สำนวนคดีไต่สวนการตายเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สรุปว่าไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดตรงนี้แหละครับที่ทำให้ทีมทนายต้องทำเองเพราะว่า ตำรวจสอบสวนเองสิครับ ตำรวจสอบตำรวจสอบตำรวจนี่ผู้คนก็จะไม่ค่อยไว้ใจ เพราะสำนวนสรุปว่าไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดและไม่ทราบถึงสถานะและความมีอยู่ของสำนวนคดีด้วย ข้อเท็จจริงนี้ทำให้เห็นว่าเส้นทางการดำเนินคดีอาญาที่เพิ่งริเริ่มโดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เกิดขึ้น ในขณะที่อายุความของการเป็นคดีอาญากำลังจะสิ้นสุดลงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเห็นไหมครับเขารอให้ทางการทำหน้าที่ เขารอให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ทำหน้าที่บทบาทของตัวเองแต่มันไม่เกิดมันล่าช้าแล้วก็บอกไม่รู้ใครผิด ไม่รู้จับมือใครดม เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยญาติพี่น้องก็บอกไม่ไหวนะเสียชีวิตตั้งแปดสิบกว่าคนครับ แล้วตอนนั้นถ้าจำได้มีการอ้างว่าเพราะว่าเป็นช่วงรอมฎอนอดอาหารจากนั้นร่างกายอ่อนเพลีย แล้วก็ไปนอนทับกันเพราะว่าถูกทหารตำรวจจับโยนขึ้นไปบนรถแล้วก็ไปนอนทับกันเสียชีวิต อ้างว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าหน้าที่ แต่ว่าญาติพี่น้องบอกมันชัดเจนว่าต้องมีคนรับผิดชอบ ฉะนั้นพอเห็นทางการ พนักงานสืบสวนทำท่าเหมือนกับว่าไม่มีหลักฐานอะไรเนี่ยฟังฝ่ายญาติพี่น้องและทีมทนายความนักกฎหมายทั้งหลาย ก็เลยประสานกันต้อง ชื่นชมนะครับเพราะว่าท่านทั้งหลายทำหน้าที่เป็นอาสา ไม่ใช่เป็นทนายความ ที่ได้ผลประโยชน์อะไรได้ค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้น การฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหตุการณ์ที่กำลังจะดำเนินการหรือดำเนินที่ยื่นฟ้องเมื่อวาน ครอบครัวผู้เสียหายและทีมทนายความเชื่อครับว่าการทำความจริงให้ปรากฏสร้างความยุติธรรมโดยอาศัยกระบวนการศาลเช่นว่านี้จะส่งผลด้านดีอย่างมากต่อกระบวนการ สร้างสันติภาพ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความขัดแย้งยืดเยื้อยาวนานถึงยี่สิบปี ความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งครับมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมและญาติเหตุการณ์ตากใบ ร่วมกันพบปะเตรียมทำเอกสารสำนวนคำฟ้องเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการฟ้องคดีอาญาต่อผู้ที่สั่งการคือหมายความว่าเล่าย้อนกลับไปว่าก่อนจะถึงเมื่อวานเนี่ยทีมทนายและก็ญาติเนี่ยได้ทำอะไรบ้างทำการบ้านอะไรบ้าง ก็คือไปเตรียมเอกสารสำนวนคำฟ้อง เพื่อไปยื่นที่ศาลนราธิวาสเมื่อวาน ยื่นก่อนหน้านั้นนะครับและศาล นั้นนัดมายืนยันว่ารับฟ้องจากเก้าคนที่ ถูกฟ้องศาลรับฟ้องเจ็ดคน มูลนิธิได้นำเสนอข้อมูลและภาพถ่าย ไว้ในหน้าเพจ Facebook วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนด้วย หกเจ็ด นี่แหละ และระบุว่าเหตุการณ์ตากใบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปี สี่เจ็ด เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมของผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องนี้เป็นที่รู้กันอย่างกว้างขวาง รายงานคณะกรรมการอิสระสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีผู้เสียชีวิตเหตุการณ์ตากใบนี้ มีระบุข้อมูลนะครับว่า ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตทันทีเนี่ยเจ็ดศพ ห้าศพถูกกระสุนปืนที่ศีรษะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนถูกจับกุม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับที่ถูกจับกุม และนอนทับซ้อน ซ้อนทับกันหลังรถบรรทุก ไป โดย จะส่งไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร มีผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบแปดราย จับไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตายทันทีเนี่ยเจ็ด ห้าในเจ็ดนั้นมีกระสุนที่ศีรษะ หลังจากนั้น ผู้เสียชีวิตต่อมารวมแล้วเจ็ดสิบแปดราย ศาลสงขลามีคำสั่งไต่สวนการตายในสำนวนว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ และคดีนี้ยังไม่มีการสั่งฟ้องทางอาญา ต่อผู้ที่มีการกระทำความผิดที่ทำให้คนเสียชีวิตมากมายขนาดนี้ หมายความว่านี่คือข้อความที่ขึ้นในเพจ เมื่อเดือนเมษายน และนับไปนับมา จะหมดอายุความ ยี่สิบ ปีเนี่ย ยี่สิบห้า ตุลานี้ ดังนั้นเป็นที่มาของทีมกฎหมายอาสานี่มาร่วมกันหลายฝ่าย เพราะว่าถ้าคดีถึงที่สุดฟ้องหรือรื้อคดีก็ต้องมีหลักฐานใหม่ คดีตากใบนี่ ทีมข่าวอิสราบอกว่าได้ไปสืบค้นเอกสาร พบว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นศาลจังหวัดสงขลามีคำสั่งในสำนวนการไต่สวนการตายถึงสาเหตุการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ศพ ระบุว่าเป็นเพราะขาดอากาศหายใจไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดทำให้ตาย และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นการปฏิบัติราชการตามหน้าที่ นี่คือ เป็น เอกสารของศาล จังหวัดสงขลา ในสำนวนไต่สวน เมื่อสำนวนถึงอัยการ นี่คือในขั้นสอบสวนตำรวจนะครับ พอตำรวจบอกว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดทำให้ตาย และการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามหน้าที่เนี่ยก็แปลว่าเอาไม่มีใครผิด เมื่อสำนวนนี้ถึงอัยการ อัยการสั่งไม่ฟ้องครับ เพราะไม่ปรากฏพยานหลักฐานว่าผู้ใดทำให้เสียชีวิต และผู้ว่าราชการจังหวัดมีความเห็นพ้อง ก็อัยการคือสั่งไม่ฟ้องทำให้คดีถึงที่สุดเลยครับ เออ ญาติพี่น้องทนาย กลุ่มนี้ก็เลยบอกอ้าวอย่างนี้จบง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่น่าจะได้ จากนั้นสำนักข่าวอิสราบอกว่าจากข้อมูลนี้ประกอบกับข้อมูลอื่นๆ ที่สืบค้นเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีแวดล้อม เหตุการณ์เดียวกันทุกคดี น่าจะสรุปได้ว่าคดีตากใบถึงที่สุดและจบลงทั้งหมดแล้ว ซึ่งเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับขั้นตอนตามกฎหมายไม่ใช่ความยุติธรรม หรือเรื่องความรู้สึก คือกฎหมายบอกจบ แต่ กระบวนการยุติธรรม มองในแง่ว่ามันต้องยุติธรรมต้องมีคนรับผิดชอบเนี่ยมันไม่จบ เมื่อสถานะของคดีตากใบถึงที่สุดแนวทางในการที่จะดำเนินทางกฎหมายก่อนที่คดีจะหมดอายุ ความเนี่ยมีสองแนวทาง หนึ่งพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ มีพยานหลักฐานใหม่ไหม ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถรื้อคดีขึ้นมาสอบสวนและฟ้องใหม่ได้ เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดเขียนว่าอย่างนี้ครับเมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วห้ามไม่ให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้นในเรื่องเดียวกันนั้นอีกเว้นแต่ เว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดีซึ่ง น่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้ ต้องมีหลักฐานใหม่เท่านั้นตรงนี้แหละที่ยาก ทางออกที่สอง ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ตากใบหรือทายาท ถ้ามีหลักฐานพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถนำไปร้องต่ออัยการหรือยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงได้แต่จะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง ก็แปลว่า ญาติพี่น้องและกลุ่มทนายที่มาช่วยเหลือเลือกทางที่สองครับ ทางที่สองคือผู้เสียหายจากเหตุการณ์ และ ทายาทหรือทายาท สามารถนำไปร้อง ต่ออัยการหรือยื่นฟ้องต่อศาลอย่างที่ทำ เมื่อวานนี้ที่ศาลนราธิวาส กระบวนการ ที่มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมและญาติของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตากใบ ก็ตัดสินใจยื่นฟ้อง ตามแนวทางที่สองอย่างที่เห็นกันอยู่ ฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เปิดเผย อยู่บนเพจเลยครับ สองแนวทางนี้ มีคำอธิบายที่น่าสนใจครับ เพราะว่าการประชุมกรรมาธิการ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สิบสามธันวา ที่ผ่านมา มีการให้ข่าวภายหลังการประชุมทำนองว่าสำนวนคดีตากใบสูญหายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาไม่เจอทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐผู้ก่อเหตุได้ นี่เป็นการเล่าของศูนย์ข่าวภาคใต้ เมื่อสิบห้าธันวาปีที่แล้ว ของ สำนักข่าวอิสระนี่แหละครับ บอกว่าไม่เจอ ไม่เจอหลักฐาน เอกสารสูญหายสำนวนสูญหาย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาไม่เจอ ไม่สามารถดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ที่ก่อเหตุได้ เข้าใจว่าหมายถึงผู้ที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเจ็ดสิบแปดราย จากกระบวนการ จากกระบวนการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุม หรืออาจจะหมายถึงแปดสิบห้าศพที่รวมถึงผู้เสียชีวิตจากการปะทะระหว่างการชุมนุมอีกเจ็ดศพ ฉะนั้น สำนักข่าวอิสระบอกโดยความจำเป็นเร่งด่วนเรื่องนี้ตามที่มีการให้ข่าวก็คือคดีตากใบกำลังจะขาดอายุความในปีหน้าก็คือตุลานี้แหละครับ เหลือเวลาอีกราวสิบเดือนตอนนั้นนะครับหมายถึงตอนธันวา ฉะนั้นกรรมาธิการก็ให้เวลาผู้แทนจากสำนักงานอัยการภาคเก้าและตำรวจภูธรภาคเก้าทั้งหมดสามสิบวัน เพื่อแจ้งความคืบหน้าพูดง่ายๆคือให้กลับมาตอบว่าสำนวนหายไปไหนหาสำนวนเจอหรือเปล่า จากนั้นก็มีการให้ข่าวจากผู้เกี่ยวข้องกับการประชุม กรรมาธิการสภา อีกหลายท่านหลายวาระทำนองว่ารับไม่ได้กับคำตอบของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องว่าหาสำนวนไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน ทำให้ประชาชนครอบครัวผู้สูญเสียเจ็ดสิบแปดหรือแปดสิบห้าชีวิตไม่ได้รับความเป็นธรรม คนที่เล่าในสำนักข่าวอิสระบอกว่า ประเด็นที่ พิจารณาควรพิจารณาหาคำตอบคือสำนวนคดีหายหรือเปล่า ซึ่งตอบไม่ได้เพราะไม่ได้มีหน้าที่เก็บสำนวนนี่คือ นักข่าวของ สำนักข่าวอิสระบอกแล้วก็ไม่เคยทราบข่าวเรื่องสำนวนหายมาก่อน ประเด็นที่สองสถานะของคดีตากใบในส่วนที่ดำเนินการโดยรัฐหรือหน่วยงานของรัฐ มีกี่คดีกันแน่ผลคดีเป็นอย่างไร คนเขียนบอกนักข่าวบอกว่าก็ต้องหาคำตอบเพิ่มเติมเพราะว่าจะนำไปสู่คำตอบข้อหนึ่งว่าสำนวนคดีหายหรือเปล่าและผู้แทนหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงกรรมาธิการนั้นจริงๆแล้วเขามีหน้าที่ต้องรู้หรือไม่ว่าสำนวนคดีตากใบอยู่ที่ไหน ฉะนั้นก็ไปย้อนดูศูนย์ข่าวอิสระพบข้อมูลเกี่ยวกับคดีตากใบเป็นข่าวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นำเสนอในวาระครบแปดปีตากใบพอดี ยี่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยหัวข้อข่าวบอกแปดปีตากใบเมื่อการเยียวยาไม่ใช่ทั้งหมดของความเป็นธรรม รายงานตอนนั้นโดยผู้สื่อข่าวของศูนย์ข่าวอิสระ คุณนาซิเราะเจหะ ท้ายข่าวมีข้อมูลน่าสนใจคือประเด็นข่าวที่ว่าพลิกปูมคดีตากใบทั้งแพ่งและอาญา มีเนื้อหาอย่างนี้ บอกว่า พนักงานอัยการถอนฟ้องผู้ชุมนุมห้าสิบเก้าคนต่อมาเสียชีวิตหนึ่งคนที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดียั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายโดยถอนฟ้องเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนปีสี่เก้ารัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์โดยให้เหตุผลต่อสาธารณะว่าการยุ ที่ข้อพิพาทในคดีนี้จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ส่งผลดีต่อการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้การฟ้องคดีและการดำเนินคดีต่อไปไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะและอาจจะกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติรวมทั้งผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศ นี่หมายถึงเป็นเอกสารนะครับ พนักงานอัยการเนี่ยถอนฟ้องผู้ชุมนุม สองคดีแพ่งที่ญาติผู้เสียชีวิตตลอดจนผู้บาดเจ็บและทุพพลภาพเป็นโจทยื่นฟ้องหน่วยงานรัฐเรียกค่าเสียหาย กรณีเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจากการขนย้ายผู้ถูกจับกุมในเหตุการณ์ตากใบ มีจำนวนเจ็ดสำนวน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมามีการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความโดยทั้งสองฝ่ายตกลงยอมรับค่าเสียหายทางแพ่ง ข้อสามสำนวนคดีที่มีผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมเจ็ดคนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถสืบทราบได้ว่าใครเป็นคนทำให้เสียชีวิต เนื่องจากอยู่ในช่วงเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างการชุมนุมจึงไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ทำให้เกิดการเสียชีวิตนี้พนักงานอัยการจึงมีคำสั่งให้งดการสอบสวนนี่ครับ ไปปิดสำนวนนี้เลยเจ็ดคนแรก สี่สำนวนคดีที่มีผู้ตายเจ็ดสิบแปดคนจากการขนย้ายผู้ถูกจับกุมนับพันคน ไปยังค่ายอิงคยุทธบริหาร ซึ่งพนักงานอัยการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้มีคำสั่งไต่สวนการตายเนื่องจากเป็นกรณีการเสียชีวิตโดยการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่อ้างว่าปฏิบัติงานตามหน้าที่หรือเสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่อ้างว่าปฏิบัติงานตามหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลจังหวัดสงขลามีคำสั่งในสำนวนไต่สวนการตายว่าสาเหตุการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ศพเป็นเพราะขาดอากาศหายใจไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีผู้ใดทำให้ตายและการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานเป็นการปฏิบัติราชการตามหน้าที่คือไม่ผิด ต่อมาพนักงานสอบสวนได้ทำสำนวนส่งอัยการโดยอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง เนื่องจากไม่ปรากฏพยานหลักฐานผู้ใดทำให้เสียชีวิตและผู้ว่าราชการจังหวัดมีความเห็นพ้องกับอัยการคือสั่งไม่ฟ้อง คดีถึงที่สุด นี่คือรายละเอียดของคดีที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตากใบ นักข่าวนักเขียนคนนี้ก็บอกว่า ผมสอบถามไปยังคุณนาซิระผู้สื่อข่าวว่าจำได้หรือไม่ว่านำข้อมูลนี้จากแหล่งใด คุณนาซิระตอบว่าจำไม่ได้ หาต้นทางของข้อมูลไม่ได้แล้วเนื่องจากเป็นข่าวเก่ามากมากกว่าสิบปีแต่เข้าใจว่าข้อมูลนี้น่าจะมาจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.และคนเขียนก็บอกว่าผมอ่านดูสำนวนข้อเขียนเนื้อหาข่าวส่วนนี้แล้วน่าจะสรุปจากเอกสารทางราชการไม่ใช่การเขียนข่าวขึ้นมาเองใช่ครับเพราะว่าเรียงลำดับเรื่อง เป็นทางการพอสมควร คดีตากใบที่กรรมาธิกา สภาให้ข่าวว่าสำนวนหายหรือหาไม่เจอนั้นน่าจะเป็นคดีในข้อสี่ ที่ตามข้อมูลนี้แปลว่าคดีถึงที่สุดแล้วจบแล้วในส่วนที่เป็นการดำเนินการของภาครัฐ และคนเขียนบอกว่าสาเหตุที่เชื่อว่าข้อมูลนี้มาจากเอกสารทางการไม่ใช่นักข่าวเขียนเองหรือมีคนมาบอกเล่าก็เพราะขั้นตอนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปวิอาญาเนี่ย ที่ว่าเมื่ออัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง โดยเห็นพ้องกับพนักงานสอบสวนต้องส่งให้ผู้ว่า ชี้ขาดก็คือฝ่ายตำรวจส่งฝ่ายปกครอง เพื่อทวงดุลอำนาจในกระบวนการยุติธรรมนั้นขั้นตอนนี้เป็นไปตามกฎหมายเก่าปัจจุบันแก้ไขแล้ว นักข่าวทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษากฎหมายไม่ว่าจะเข้าใจกระบวนการขั้นตอน อย่างถ่องแท้ ไม่น่าจะเข้าใจกระบวนการขั้นตอนอย่างถ่องแท้ ประกอบกับห้วงเวลาของการเสนอข่าวนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีการจ่ายเงินเยียวยาครั้งใหญ่ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา รวมถึงครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตากใบด้วย โดยจ่ายเงินสูงสุด ถึง เจ็ดล้านห้าแสนบาท การจ่ายเยียวยาดังกล่าวนี้ เกิดขึ้นในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยมีเลขาธิการสอบต.คือพลตำรวจเอกทวีสอดส่องปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมการที่รัฐบาลตัดสินใจจ่ายเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ได้รับผลกระทบทุกรายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงเหตุการณ์ตากใบด้วยและจ่ายสูงสุดถึง เจ็ดล้านห้าแสนบาทนั้นแปลว่าสถานะทางคดีน่าจะต้องถึงที่สุดแล้วอย่างน้อยก็ไม่อย่างน้อยก็ในส่วนที่ดำเนินการโดยรัฐจึงมีการจ่ายชดเชยเยียวยาได้ และผู้เขียนก็บอกว่าดูจากสถานะของคดีอื่นๆอีกสามคดีที่เหลือ โดยเฉพาะคดีที่หนึ่งที่อัยการยอมถอนฟ้องผู้ชุมนุมห้าสิบเก้าคน กระบวนการนี้เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมา ในอดีตและหน่วยงานภาครัฐก็ได้ให้ความสำคัญกับการอำนวยความเป็นธรรมเหมือนอยู่เหมือนกันไม่ใช่เมินเฉยละเลยกับเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับที่บางคนพยายามโจมตี คนเขียนบอกว่าผมจึงเชื่อว่าคดีตากใบในส่วนที่เกี่ยวกับการกระทำให้มีการตายเจ็ดสิบแปดรายระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมหน้าสภ.ตากใบนราธิวาส ถึงที่สุดแล้วแต่เรื่องนี้เป็นคนละเรื่องกับความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมนะครับผมพูดเฉพาะสถานะของคดีนี่คนเขียนของที่ลงอยู่ใน สำนักข่าว อิสระ ดังนั้นนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้จึงเป็นเหตุการณ์ล่าสุด ที่มีการยื่นฟ้องและเราก็คงต้องติดตามต่อไปครับว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้ <coughs> ต้องหาทั้งเจ็ดรายล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญมีตำแหน่งในขณะนั้น ทางด้านตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง สำคัญสำคัญทั้งสิ้นครับ จึงจะต้อง ติดตามกันต่อไปครับว่าจากนี้ไป คดีนี้ จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เป็นคดีที่ ญาติพี่น้องผู้เสียหายผู้เสียชีวิตตัดสินใจฟ้องเองโดยได้รับความช่วยเหลือจาก